สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มีสวนทุเรียนมานำเสนอขายนะครับ เป็นแปลง ไม่สุดไม่ใหญ่ไม่โตมากนะครับ จะเป็นแปลงขนาด 10 ไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นใบภปท 5นะครับท่านผู้ชม อยู่ใน อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ในเขตอำเภอ เขตตำบล ทับไทรนะครับท่านผู้ชม ใกล้ๆกับถนนลาดยางนะครับ ห่างจากเส้น สระแก้ว จันทบุรีสระแก้วเข้าไปประมาณ 4 กิโลนะครับ ติดกับ ใกล้ๆกับทางลาดยางนะครับแล้วก็มีทางลาดยางเข้าไปจนเกือบจะถึงนะครับ เว้นไว้ประมาณสัก 50 เมตรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แปลงนี้จะเป็นแปลงที่ สวยมากนะครับ เป็นเนินหลังเต่านะครับ เป็นพื้นเนินดินเหนียว ไม่ใช่ภูเขานะครับ เป็นเนินดินเหนียว เป็นเนินหลังเต่านะครับ จะ อากาศดีมากนะครับท่านผู้ชม อากาศเย็นทั้งปีนะครับ สภาพฝน ตกชุกนะครับ น้ำมีบ่อน้ำพักมีน้ำ แหล่งน้ำให้อย่างดีนะครับ มีไฟฟ้ามีน้ำพร้อมนะครับ สภาพต้นอยู่ที่ประมาณ 5 ปีนะครับ 5-6 ปีกำลังให้ผลผลิตนะครับ จะเป็นพันธุ์กระดุมนะครับ แล้วก็พวงมณี เสริมนะครับ เป็น พันธุ์เบานะครับท่านผู้ชม แปลงนี้จะเสนอขายอยู่ที่ไร่ละ 500,000 บาทนะครับ จำนวน 10 ไร่นะครับ ขายอยู่ที่ 5 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม ก็ติดต่อมาด่วนนะครับ ผมจะได้เข้าใครสนใจก็ มีทุเรียนเต็มพื้นที่นะครับท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจติดต่อมาด่วนนะครับ ผมจะได้เป็นนับจำนวนต้นให้นะครับ ที่ผม ช่วงนี้ฝนมันตกชุกนะครับ แปลงนี้จะเป็นแปลงเจ้าของเดียวที่ปล่อยให้ผมขายอยู่แปลงหนึ่งนะครับ 10 ไร่หมอนทองทั้งหมด ตอนนี้ผู้ใหญ่ที่ อำเภอมะขามเขาซื้อไปแล้วนะครับ เป็นพื้นที่ใกล้กันของพื้นที่ผู้ใหญ่เขาซื้อไปแล้ว แปลงนั้นจะสวยมากนะครับ ไร่หนึ่ง 250,000 แต่ก็ขายไปแล้วนะครับ เหลือแปลงนี้มาใหม่ พอดี ท่าน เจ้าของ สวนเขาฝากให้ผมขายให้ อีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นแปลงที่ ขนาด10ไร่นะครับก็ติดต่อมานะครับ สภาพดินดีนะครับสภาพน้ำดีนะครับท่านผู้ชมสภาพอากาศดีมากนะครับเหมาะสำหรับการ ไปทำบ้านพักตากอากาศ ทำรีสอร์ทนะครับแล้วก็ ทำสวนก็ยัง ก็ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมแปลงนี้ เดินทางก็ง่ายนะครับเข้าไปก็ มีถนนลาดยางจนถึง เกือบจะถึงพื้นที่นะครับห่างประมาณสัก50 เมตรนะครับที่จะ ไม่มีถนนลาดยางนะครับ เท่ากับว่าทางสะดวกสบายว่างั้นนะครับท่านผู้ชม ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ 0981866653 นะครับ ช่องของผมเป็นช่อง Durianทุเรียนนะครับเป็นช่องทุกสาระเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ เราจะ ให้ความรู้นะครับตั้งแต่เรื่องการซื้อการขายการหาพื้นที่ในการเพาะปลูกสวนทุเรียนนะครับ ข้อที่2จะเป็น ขายพันธุ์ทุเรียนนะครับ ใครอยากลงทุนพันธุ์ทุเรียนสวนทุเรียนนะครับ อยากได้ต้นพันธุ์ที่1มีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกเราไปลงทุนในราคาถูกนะครับติดต่อมานะครับผมมีหลายส่วนที่ทำให้นะครับจะเป็น แปลง เพาะพันธุ์ต้นกล้านะครับเราสามารถที่จะ หาต้นพันธุ์ที่ราคาถูกแล้วก็ได้คุณภาพนะครับ มีจำนวนมหาศาลนะครับใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ 0981866653 นะครับท่านผู้ชม ข้อที่3จะเป็นการ เสิร์ฟเกี่ยวกับวิชาการนะครับแล้วก็ ภูมิปัญญาชาวบ้านปราชญ์ชาวบ้านต่างๆนะครับที่ เป็นเจ้าของสวนแท้ๆเป็นแล้วก็ในส่วนของสวนที่ใช้เทคโนโลยี ทั้งทางวิชาการแล้วก็เทคโนโลยีมา ใช้ในการทำสวนนะครับเราก็จะถ่ายทอดหลากหลายมุมมองหลากหลายความคิดนะครับเราก็มาถ่ายทอดไว้ใน ช่อง Durianทุเรียนนะครับท่านผู้ชม ข้อที่4ก็จะเป็นการรักษาทุเรียนนะครับโดย หมอทุเรียนจันทบุรีนะครับอาจารย์สมนึกศรีใสนะครับในการ เมื่อทุเรียนเกิดโรคนะครับเราจะรักษายังไง โรคไฟทอปธอราที่มีการระบาดในต้น ทุเรียน เราดูแผลยังไงเราจะทำแผลยังไง ก็ติดตามทางอาจารย์สมนึกศรีใสนะครับกับหมอทุเรียนจันทบุรีนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจนะครับใครที่มีความประสงค์ที่จะ ส่งเสริมที่จะให้ เกิดเป็นช่อง Durianทุเรียนที่มีทางอิสระทางความคิดอยากจะบริจาคเงินช่วยเหลือก็ติดต่อมานะครับ 0981866653 นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับสวัสดีครับ